นี่มันเลือดนี่หว่า ปวดหัวชะมัดเลยเว้ย เอลล่า นั่นใคร ถอยไป ออกไป หลับซะเถอะนะ
นายหญิงเพคะ ตื่นได้แล้วนะเพคะ นายหญิง
นายท่านขอรับ นายหญิงหมดสติไปขอรับ ว่าไงนะ
นายหญิง นายหญิงเพคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นริน
หม่อมฉันไม่ทราบเพคะ หม่อมฉันเดินเข้ามาก็เห็นนายหญิงนอนหมดสติอยู่บนพื้นอยู่แล้วเพคะ
นี่มันเกิดอะไรกันแน่ ริน รีบโทรหาหมอหลวงด่วนเลย ขอรับนายท่าน ฮัลโหลท่านหมอหลวง รีบมาที่วังของท่านโจเซฟด่วนเลยนะครับ เฮ้ย นายหญิงจะเป็นอะไรไหมนะ นางเป็นอย่างไรบ้างท่านหมอ นางไม่เป็นอะไรหรอก มันก็เป็นแค่ช่วงเปลี่ยนวัยของนางนะ ช่วงเปลี่ยนวัยอะไรกัน อ้าว นี่เจ้าไม่รู้หรอกหรือ ว่านางผู้นี้น่ะเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ ฮะ จริงเหรอเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อ นายหญิงน่ะเหรอเป็นแวมไพร์
แต่ก็เพียงเศษเสี้ยวเดียวนะ แต่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกเสี้ยวหนึ่งของนางคืออะไร เพราะที่ข้าตรวจจับได้ มันไม่ใช่มนุษย์ ดูเหมือนว่า เจ้าน่ะ จะต้องค้นหาเอาเองแล้วล่ะท่านโจเซฟ ข้าต้องขอบใจท่านมาก ที่อุตส่าห์สละเวลามาที่นี่ ข้าซาบซึ้งใจยิ่งนัก <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ก็เราน่ะเป็นแวมไพร์เหมือนกัน ข้าก็ต้องช่วยเจ้าอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างข้าก็เป็นหมอด้วย แต่เจ้าน่ะต้องดูแลนางผู้นี้ให้ดีหน่อยนะ ไม่งั้นพลังของนางจะกำเริบออกมาได้ งั้นข้าไปก่อนดีกว่า ไว้เจอกันนะทุกคน ดูแลตัวเองด้วยล่ะนะ
นายท่านเพคะ นายหญิงไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมเพคะ
ข้าน่ะไม่ยอมให้นางเป็นอะไรอยู่แล้ว พวกเจ้าน่ะไม่ต้องห่วง แต่ตอนนี้ออกไปก่อนเถอะนะ
เพคะนายท่าน
ขอรับนายท่าน เจ้าน่ะเป็นใครกันแน่นะ
นี่เราหลับไปนานแค่ไหนแล้วนะ เอ๊ะ ทำไมไอ้หมอนี่ถึงมานอนกับฉันได้นะ แต่ว่าใจฉันมันเต้นรัวเป็นบ้าเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะ แต่ก็ช่างมันเถอะ อ้าว โจเซฟ มีอะไรหรือเปล่า
เอิมนี่เธอรู้ชื่อฉันจากไหนอะ
ก็ถามรินกับเรนไง ก็นายไม่ยอมบอกชื่อฉันสักที
อ๋อ จริงด้วยสิ ข้านี่เสียมารยาทจริงๆ แต่ว่าข้ามีข่าวจะมาแจ้งเจ้าด้วย ข้าได้รับมอบหมายเพื่อตามหานางระบำที่จะเข้าพิธี Sakura สีเลือด ซึ่งตอนนี้ข้าก็ยังนึกไม่ออกว่าข้าจะเอาใครไป แต่ดูเหมือนว่าจะนึกออกแล้วล่ะนะ
แล้วนางระบำที่ว่าคือใครเหรอ
ก็เป็นเจ้าไงล่ะ นึกว่าจะปฏิเสธซะแล้ว
นายน่ารักสุดๆเลย ขอบคุณนายมากๆเลยนะ แต่ขอโทษด้วยที่เสียมารยาท คือว่าฉันดีใจไปหน่อยน่ะ ไม่ได้ออกไปร่ายระบำแบบนี้มานานแล้ว ก็เลย เอ่ม คือว่างานจะเริ่มวันไหนเหรอ
มะรืนนี้
มะรืนนี้ อีตาบ้าเอ้ย แล้วใครมันจะไปซ้อมทันกันเล่า
องค์ชายขอรับ อีกประเดี๋ยวท่านโจเซฟจะเสด็จมาที่นี่ขอรับ เออ ฉันรู้ละ งั้นหม่อมฉันขอตัวนะขอรับ
ว้าว นี่นายพาฉันมาที่ไหนเนี่ย อย่างกับพระราชวังเลยแน่
ก็วังของเพื่อนข้าเองนะ
ฮะ จริงดิ นี่นายคงกำลังจะอำฉันเล่นอยู่แน่ๆเลยใช่ไหม นายเนี่ยนะมีเพื่อนเป็นองค์ชายอ่ะ
แล้วจะทำไมล่ะ
<laughs> นี่จะหลอกฉันซ้ำสองแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่ ฉันเป็นแวมไพร์นะ ถ้ายังไม่อยากโดนดูดเลือดแล้วก็
นี่แค่หยอกนิดหน่อยทำเป็นงอนไปได้
ข้าไม่ได้งอนเจ้าซะหน่อยนะ
นี่ งอนแล้วไม่ยอมรับอีก ฉันก็จะงอนนายเหมือนกันแล้วนะ ชิ อีผู้ชายขี้งอนเอ้ย
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
อย่าขึ้นเสียงใส่ฉันนะโจเซฟ
นี่หยุดทะเลาะกันได้แล้วนะ นายมาก็ดีละ ฉันขี้เกียจต่อปากต่อคำกับเธอจริงๆ <laughs> แม่นางผู้นี้สินะที่จะมาเป็นนางระบำนะ ถูกต้อง ท่านนางทำอะไรผิดพลาด จัดการนางตามใจเจ้าเลยนะ นี่พอเถอะนะ พวกเรารีบเข้าไปหาอาจารย์ดีกว่าเนาะ
ชิ นี่พวกนาย ใจฉันเข้าไปคนเดียวได้ไงอ่ะ อย่ามัวยืนมองอยู่สิ ช่างเป็นแม่นางที่งดงามมากเลยเพคะ
เริ่มเลยเถอะท่านอาจารย์
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะเพคะ พรุ่งนี้ก่อนเข้าพิธีเราจะมาซ้อมกันอีกรอบหนึ่งนะเพคะ ขอบคุณท่านอาจารย์มากนะคะ
ไหวหรือเปล่าล่ะ
ฉันอยากกลับมากกว่า
ได้ งั้นเราจะกลับเดี๋ยวนี้ ท่านอีธาน ข้ากลับก่อนนะ งั้นเดินทางดีๆนะ ถึงแล้วนะ อีกประเดี๋ยวเจ้าก็จะได้พักผ่อนแล้ว นี่ เป็นอะไรไปนะ
ถอยไป
ฮะ จู่ๆเป็นอะไรไปเนี่ย
ฉันบอกให้ถอยไป
นายท่าน
นายท่าน
นายท่านเพคะ เป็นอะไรหรือเปล่า
นั่นสิขอรับ เกิดอะไรขึ้นกับนายหญิงขอรับ ดูเหมือนว่าพลังของนางจะกำเริบนะ เดี๋ยวข้าจัดการเอง เฮ้ยเจ้าเนี่ยนะ
นายท่าน นายหญิงไม่เป็นอันใดใช่ไหมเพคะ
นายหญิงไม่ได้บาดเจ็บใช่ไหมขอรับ นางไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ดูเหมือนว่าข้าจะต้องสอนนางให้ใช้เวทแล้วล่ะ ทางนี้ข้าจัดการเอง พวกเจ้าไปพักผ่อนเถอะ
โจเซฟ
ข้าขอสักสิบนาทีนะ
งั้นฉันลุกก่อนก็แล้วกันนะ
นายหญิงค่อยๆกินก็ได้เพคะ
ก็รินทำอาหารได้อร่อยมากเลยนี่นา รินน่ะ ไปเรียนทำอาหารมาจากที่ไหนเหรอ
พ่อของรินเป็นคนสอนมานะเพคะ งั้นเดี๋ยวหม่อมฉันไปเตรียมน้ำอาบให้นะเพคะ
นี่
อ้าว โจเซฟ
ทำไมเจ้าดูเหงาเงาจัง
ทำไมจะไม่เหงาล่ะ ก็อยู่แต่ในวังไม่ได้ออกไปเที่ยวเลยนี่
ข้ามีอยู่ที่หนึ่งนะ
ฮะ นี่นายจะพาฉันไปเที่ยวกันเหรอ
รอแป๊บนะ
นี่มันประตูมิติอะไรกันเนี่ย
ลองเดินเข้าไปดูสิ
ว้าว นี่มันทุ่งดอกไม้นี่นา สวยจัง เอ๊ะ ทำไมจู่ๆฟ้าถึงมืดลงล่ะเนี่ย
เจ้าชอบหรือเปล่าล่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปงานไม่ทันนะ
เฮ้ย เจ้านี่ซื่อบื้อจริงๆเลย นี่เป็นแค่เพียงภาพมายาที่ข้าสร้างขึ้นมาเท่านั้น ซึ่งเวลาจริงของโลกก็ยังเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละ
อ๋อ แสดงว่าทำเพื่อฉันสินะ
คงงั้นแหละนะ
โอ้ยแวมไพร์หน้าแดงด้วยล่ะ
ข้าไม่ได้หน้าแดงซะหน่อย
จะไม่ใช่ได้ยังไงกันเล่า นั่นนั่นหน้าแดงอีกแล้วนะ <laughs>
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่มากกันไปแล้วนะ ท่านเลือกได้ถูกคนจริงๆ ทำดีแล้วนะ
ดีใจจังเลย ทำได้แล้ว
อ้าว ท่านโจเซฟ ไม่ได้เจอนานเลยนะเพคะ จำหม่อมฉันได้หรือเปล่า
อ้าว องค์หญิงยูรินี่นา
ข้าไม่ได้คุยกับเจ้าซะหน่อย ข้ากำลังคุยกับท่านโจเซฟอยู่ต่างหาก
ดูเหมือนจะเจองานใหญ่เลยนะ เจ้านะ เป็น
โจเซฟ อ๋อ นายคงกำลังคุยเพลินกับท่านอีธานอยู่สินะ ถึงว่าไม่ยอมไปรับสักที
เอิมข้าขอโทษด้วยละกัน
ทีหลังโจเซฟไปยืนเหม่อนานนะ ไม่งั้นพวกแมลงหวี่แมลงวันจะมาตอมเอาได้
นี่ เจ้าหลอกด่าข้าเหรอ
เอ๊ะ ร้อนตัวทำไมเหรอเพคะ องค์หญิง
นี่ เจ้า เป็นเพียงแค่มนุษย์ต่ำต้อย มีสิทธิ์อะไรพูดไพร่ใส่ข้า
แล้วมนุษย์กับแวมไพร์มันต่างกันตรงไหนเหรอเพคะ มนุษย์กับแวมไพร์มันก็สัตว์เหมือนกันนั่นแหละเพคะ
เจ้าด่าข้าสถุนงั้นเหรอ
ข้าไม่กล้าหรอกเพคะ
เจ้า วันนี้เจ้ากับข้าจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
พอได้แล้ว
แต่นางเริ่มก่อนนะพี่คะ
ข้าไม่สนว่าใครเริ่มก่อน เอลล่ากลับ
โจเซฟ ฉันเจ็บนะ
เจ็บก็ต้องกลับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิโจเซฟ
นางผู้นั้น ปากดียิ่งนัก มันเกี่ยวข้องอะไรกับท่านโจเซฟ ท่านจึงพานางกลับไปด้วย
ก็ต้องเกี่ยวอยู่แล้วสิ ก็นางเป็นภรรยาของเขานี่
ไม่จริงนะ มนุษย์อย่างมันเนี่ยนะ
เจ้าน่ะ ตัดใจซะเถอะยูริ
ไม่มีทาง มนุษย์อย่างแม่นั่น ไม่เห็นคู่ควรกับท่านโจเซฟสักนิด
จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดูเหมือนว่าเอลล่าของเราจะมีคู่แข่งแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe นะคะ ก็รีบกดกระดิ่งและกด Subscribe เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากดูเรื่องนี้อีกก็ติดตาม part ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย